ต่อเลย
โอ้สนุกมากเลยเด็กๆ
ดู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 
คุณคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
คุณจิน
พี่ปายทำอะไรอยู่ พี่ปายทำอะไร
ปลาไอ้นั่น
พี่ปั้นทำอะไรอยู่ตอนนี้
กำลังสร้างโมอาอยู่เนี่ย
ว้ามันเป็นยังไงไหนไหนดูดิไหนดูดิ
อาบังอาได้
ต้องมีขาหนึ่งลูก
ตั้งนั้น
ว้า
ภูเขาหนึ่งลูกแล้วก็มีขา
โอ้ ไหนพี่ปายดูสิไหนดูดิ
ไหน
ไม่มีตักดินนะรถตักดินอยู่ไหน
ก็จับดินดูบ้าน
รถตักดินอยู่บ้านทำไมไม่เอามา
เนี่ยอยู่เหยียบให้โนมันจะกลายเป็นอมงอาร์ต
นะ ไหนคุณคุณมีอะไรตักดินคุณคุณเอาอะไรมาตัก
นี่ไง ปึ๊บ แต่ว่ามันไม่ค่อย
นะคุณคุณช่วยหน่อยคุณคุณช่วยพี่ปั้นหน่อยระวังหล่นนะระวังหล่น ว้า
อ่ะ
สนุกไหมโอ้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 ตักดินวายวายวาย
อันน้องโรเด้
ใช้มือเป็นเป็นรถตักดินเหรอใช่ไหม โดนพ่อแล้ว โดนพ่อแล้วคุณคุณไม่เล่นอย่างนั้นคุณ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 เป็นตอนนี้คุณคุณใช้มือเป็นรถตักดิน อ๋อพี่ปั้นกระโดดใหญ่เลยพี่ปั้นกระโดดใหญ่เลยระวังโดนรถลูก เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเป็นลิงแล้วตอนนี้เด็กๆเป็นลิงแล้ว เป็นลิงป่ะตอนนี้เป็นลิงป่ะ พี่ปั้น โอ้
ว่าคุ้ม
ตกหลุม อันนี้ระวังหล่นระวังหล่น ไม่ลงมาคุณคุณไม่ลงมานะ
นั่งนั่ง
อ่านั่งก็นั่ง ตักดินสนุกไหม โอ้ตักดินมีดินเยอะเลยวันเนี้ย
ไว้
มีดินเยอะไหม
ไว้